พาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่มาสูดอากาศบริสุทธิ์กัน แต่จริงๆแล้ว นัดพระเอกไว้ค่ะเห็นเขาบอกว่าจะเปลี่ยนแนวมาอยู่ฟงอยู่ฟาร์ม นี่ไงติ๊กเจษฎาติ๊กช่วยพี่ด้วยนี่
ครับผม พี่ม้าสวัสดีครับผม ครับผม ระมัดระวังหน่อยนะครับ
สูงอายุแล้วใช่ไหมพี่ต่อให้ก็ได้เดี๋ยว
<laughs>
คุณมาทำอะไรมาอยู่ฟาร์มมาทำอะไรคุณไม่เป็นนี่แล้วเหรอเนวิเกติกอะ
ครับ ก็ Navigator ก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยครับผมจะพาพี่ม้าเนี่ยครับมาเปิดโลกอีกแบบหนึ่งครับโลกแห่งฟาร์มโคนมครับ
ฮะ เป็นคนรักสัตว์เหรอ
ใช่ครับผมก็ปกติแล้วผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยครับที่ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของผมเลยเนี่ยครับคืออาชีพของการทำฟาร์มโคนม
จริงเหรอ
จริงครับผม
โหมาอยู่กับวัวอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผมพี่ม้าครับ
ดูตื่นเต้นจังเลยอ่ะทำไมอ่ะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในฟาร์มเนี่ยครับเราต้อง
ทำอะไรอ่ะ
ทำความสะอาดนิดนึงครับฆ่าเชื้อโรคครับพี่ม้า
นี่เรามีอะไรกันน่ะเราทำอะไรกัน Building Strong Family
ฟาร์มที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่มีคุณภาพฟาร์มหนึ่งนะครับแล้วก็ผลิต
อือฮึอือฮึ
นม
ค่ะ
ครับผมเพื่อส่งไปยังโฟร์โมส
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราก็จะต้องมีการเลี้ยงวัวนมแล้วก็รีดนมวัวกันอยู่ที่นี่เลยใช่ป่ะถูกไหม
ใช่ครับผมอันนี้เป็นวัวเพศเมียทั้งหมดนะครับ
ฮะ
ครับ
เนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเวลาเขาคัดสรร วัว
ครับ
นมที่ดีเนี่ยเขาดูกันยังไงอ่ะ
ต้องดูหลายอย่างนะครับคือ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยครับก่อนที่จะมาเป็นน้ำนมดิบเนี่ยครับ
อือฮึ
ที่จะส่งต่อไปในกระบวนการผลิตต่อไปเนี่ยครับก็ต้องเกิดจากในหลายๆกระบวนการด้วยกันเรื่องของอาหารนะครับ
อืม
เรื่องของ โรงเรือนนะครับความสะอาดสะอ้านการดูแลต่างๆเชื้อโรคต่างๆเครื่องรีดนมวัวนะครับ
อือฮึ อืม อ๋อเอ้าเราไม่ใช้มือรีดเหรอ
ในสมัยใหม่เนี่ยครับก็ในวิธีการผลิตเนี่ยครับคือเราได้ความรู้มาจาก ทางประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ที่นั่นเนี่ยครับก็จะสอนอะไรเราหลายๆอย่างนะครับรวมถึงในการรีดนมวัวด้วยเราใช้เครื่องในการรีดเพื่อในการปลอดเชื้อครับในทุกๆขั้นตอนเนี่ยครับเราต้องปลอดเชื้ออันนี้ครับโคต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเรียกเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์ขาวดำ
พันขาวดำอยากไปดูที่รีดนมวัวจังเลยอ่ะ
เชิญเลยครับพี่ม้าครับ
แต่แบบว่าบรรยากาศดีมากเลยฟาร์มมาอยู่ติดเขาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อากาศดีมากๆเลยทีเดียวฉันสงสัยว่ามันวัวมันทำไมอ้วนได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
นี่ <laughs>
นี่คือบริเวณที่รีดนมวัวงั้นอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้คือโรงรีดของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ม้าเนี่ยครับรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่เลยครับชื่อพี่วรพงศ์ครับนี่พี่วรพงศ์สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
หุยยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะโหมาทำฟาร์มแล้วเก๋จังเลยนะ
ใช่ครับนี่ครับพี่วรพงศ์เนี่ยครับจะสามารถอธิบายในการ รีดนมวัวให้กับพี่ม้าฟังได้ครับครับ
นี่นมวัว เอาเลยเอาเลยดิฉันชอบมากค่ะอย่างนี้นี่นมกำลังแบบว่าเยอะมากเลยใช่ไหมพร้อมเลยใช่ไหมมันเป่งมากเลยอะเนาะแล้ววิธีการทำไงฮะ
พร้อมที่จะรีดแล้วครับครับ ตอนแรกก็คือเราต้องล้างทำความสะอาดก่อน
ฮะ
เสร็จปุ๊บเราก็เอาผ้าสะอาดเช็ดนวดกระตุ้นให้
อันนี้ก็คือ
น้ำนมมันลงมารอที่เต้าครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็คือเราจะบีบลงมาที่ตัวนี้
ฮะ
มาเช็คดูว่าน้ำนมมันสีปกติหรือเปล่า
ให้ผมลองใช่ไหมฮะได้
พี่ติ๊กลองดูซิบีบ นมเป็นเปล่า
มานี่ฮะ
เอ้ยได้อ่ะทำไมอ่ะ เอ้ยทำไมทำได้อ่ะไม่อ่ะไม่ได้อ่ะนั่นนี่ไงบีบแล้วไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เขาใช้เครื่องรีดแล้วครับ
จะดีกว่าเหรอ
ดีกว่าครับตัวนี้เป็นชุดตรวจเป็นเหมือนชุดคิดนะครับ ตัวนี้มันจะทดสอบได้ว่าน้ำนมของเราเนี่ยมี เซลล์เม็ดเลือดขาวมากน้อยแค่ไหนครับเม็ดเลือดขาวมากก็จะเป็นนมที่ไม่ดี
ถ้ามีมากสีมันจะออกมาเป็นยังไงอะคะ
ลักษณะความหนืดของตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปถ้าผมมาแกว่งอย่างนี้แล้วครับมันจะเป็นหนืดขึ้นมาเลยครับเป็นเหมือนวุ้นครับแต่ถ้ามันเป็นนมที่ดีมันก็คือมันจะ
มันก็จะไม่เข้มข้นหนืดแบบนั้นมันก็จะใสๆอย่างนี้
ไม่หนืดครับมัน จะกิ้งได้แบบนี้เลยครับ
อ่ะโอเค อันนี้ตัวนี้แสดงว่าใช้ได้ดูดได้เลยทันที
ตัวนี้ใช้ได้ครับ ครับ
นี่พอเสียบเข้าไปมันก็คือดูดเลยใช่เปล่าคะ
ใช่ครับนี่ครับน้ำนมมันก็จะไหลลงมานะ
เอ้ยนี่ไงมันมาแล
ครั้บ
ว ใช้เวลานานขนาดไหนฮะที่จะได้หนึ่งถังเนี่ย
ประมาณ 5 ถึง 7 นาทีไม่เกิน7 นาทีครับ
อ๋อ5 ถึง 7 นาทีเท่านั้นเองวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูดกันสักกี่ตัวคะถึงจะได้ตามปริมาณที่ต้องการ
ครับ ตอนนี้ที่ ต้องเรียกอยู่33ตัวครับ
แล้วได้กี่ปริมาณเยอะไหมฮะกี่ลิตร
วันหนึ่งได้ประมาณ550ครับ หลังจากที่เราถอดเครื่องออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะจุ่มด้วยน้ำยาจุ่มเต้าเพื่อให้น้ำยานี้ไปเคลือบไว้ที่บริเวณหัวนมครับ
โอเค อุ๊ย อ๋อมันจุ่มให้เลงเสร็จเลยเหรอ
ครับ
พี่ม้าครับพอเวลาเราจะรีดนมวัวเนี่ยครับ
ทำความสะอาด ฮะ
เราก็ต้องทำความสะอาดเต้า
ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้วโอเคโอเค เก่งมากเนี่ย วัวที่สุขภาพดีนี่เราดูยังไงอะคะ
ครับก็คือเราก็ดูจากที่ตัววัวนี่แหละครับ
รูปร่างลักษณะของมัน
ดูที่ครับรูปร่างลักษณะดูที่การกินแล้วก็ดูที่เท้ามันดูที่กีบมันครับ
ถ้ากลีบที่สุขภาพดีเราจะดูกัน
ก็คือมัน ลักษณะมันจะไม่ยาวจนเกินไป
อ๋อก็คือต้องเสมอเท่ากันหมดทุกอย่าง
ครับ ครับซึ่งถ้าลักษณะกีบดีมันก็จะทำให้มันเดินได้ปกติสามารถไปหากินอะไรได้ปกติ
อ๋อเข้าใจแล้วนะคะ
ครับ
ครับผมก็เหมือนกับเล็บของคนอย่างเงี้ยครับ อ่า
ถ้าเล็บขบก็
ใช่ครับใช่ก็สุขภาพีไม่ดี
เดินไม่ด
อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือลักษณะกีบจะหนาขึ้นมานิดนึงและอย่างตรงนี้ก็คือมันเป็นรอยที่มันเกยกันแล้วมันก็แตกขึ้นมามันก็แตกออกมาครับ
อ๋อ
เราก็แก้ไขได้คือเราจะเอา อุปกรณ์มาปาดมาเหมือนเป็นมีดตัดเล็บอะครับ
อ๋อเหมือนตัดเล็บแต่งเล็บให้เขา
มาตัดให้มันใช่ครับ
มันก็เหมือนกับรองเท้าที่ส้นไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
เราก็ปรับให้ส้นมันเท่ากันใช่ไหมครับ
เราต้องตัดให้มันเท่ากันตรงไหนที่มันเกยกันเราก็ต้องเอาออก
ครับ
ก็คือให้มันเท่ากันเสมอกัน พามาดูฟาร์มขนาดนี้แล้วเนี่ยติ๊กคิดว่าติ๊กเนี่ยสามารถที่จะ เป็นเจ้าของฟาร์มต่อไปในอนาคตได้จริงเหรอ
ถ้าสำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาจริงเอาจังอะไรขึ้นมาเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถหรอก แล้วอย่างผมเนี่ยผมชอบแบบนี้ครับ
ใช่ไหม
เราชอบแบบอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับคือผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วความจริงแล้วอาชีพทุกๆอาชีพเนี่ยครับไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยากอยู่ที่ว่าเราอยากจะใฝ่รู้มากน้อยขนาดไหน
อือฮึ อืมอืม อืม ฮะ อ่า ตั้งใจกับมันหรือเปล่า
ใช่ครับ
นั่นเป็นต้นหาที่ทางหรือยังอะแถวนี้ก็ดูดีนะ
ก็ผมก็รอว่า
ถ้าทางจะมีโล่งๆไหม
ถ้าเกิดว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยเมื่อไหร่เขาเซ้งเมื่อไหร่นะผมจะ
ท่าทางเจ้าของฟาร์มเขาจะเซ้งยากนะเพราะเขาก็รักเหมือนกันนะ
ครับผม ก็เรามองว่าเขาคือแบบ
ดูเขาแบบว่า คล่องแคล่วอ่ะ
คนรุ่นใหม่คนหนุ่มไฟแรงนะครับแล้วก็เขาเอาจริงเอาจังด้วยครับ
เออ มากเลยอ่ะ
แล้วก็ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟาร์มแห่งการเรียนรู้
อือฮึ
เพราะว่าเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับ
อืมอืม
นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาเรียนรู้ในคราวนี้นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยในการที่เราทำฟาร์มโคนมเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับ
ฮะ ใช่ใช่
คิดดูสิครับกว่าที่เราจะได้น้ำนมดิบที่มีคุณภาพเนี่ยเราต้องใส่ใจ อะไรต่างๆด้วย detail รายละเอียด
เยอะมาก
อีกเยอะมากครับใช่
เยอะมากมายเลยทีเดียวกว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคอันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะสนับสนุนมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ครับ อือฮึ ส่งสิ่งที่ดีสู่ทุกคนในครอบครัวครับ
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องสำคัญยิ่งเรามีลูกเต้าเลยเนาะโอ้โหใช่ไหมของดีๆมันก็จะต้องให้กับลูกกับเต้ายังไงก็
ครับผม <chuckles>
ขอให้ทำได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจหมายเนี่ยเราจะเห็นติ๊กนะไปอีกรูปแบบหนึ่งจากที่แบบไปอยู่ในป่าต่อมาก็จะมีฟาร์มดูเท่มากๆเลยเธอดูเข้ากันมากเลยนี่มันเข้ากันมากเลยทีเดียว
ครับ <laughs> นี่มันคือทางของชาย
นะเอาขอบพระคุณติ๊กมากวันนี้ขอบพระคุณมากสนุกมาก
<chuckles> ขอบคุณมากครับพี่มาครับ ครับ
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวกลับไปค่ะคุณผู้ชมคะแหมสนุกจริงๆเดี๋ยวจะไปบอกลูกสาวกับน้องสาว อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
รีดนมวัว
รีดนมวัวโอ้
บ้าเธอรีดขนาดนี้นมยานแล้ว
นมยาน ฉัน
วัวต้องดีดเธอ
มันต้องทำยังไง
นี่ก็สาวใหม่
แน่นอน เออ
นี่เขาฉันเคยรีดแล้วเนี่ยแค่เนี้ยปึ๊บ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 แล้วดึงนิดนิดดึงนิดนิด
เออ
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
แต่ถ้า เดี๋ยวถ้าพี่ติ๊กไม่รีดนมวัวแต่มันรีดนมม้าแทนนะ
โอเค
แต่เรื่องจะมีน้ำนมหรือเปล่าอีกเรื่องนะ
เขามีของเขาเนี่ย อันนี้ไม่มันไม่มาละมันหมดละ มันหมดไปนานละ
เออพี่ติ๊กนะทำอะไรก็ดีไปหมดอะ
น่ารักนะดูดีนะ
มีลูกแล้วยังหล่อเลย
ให้รู้ซะบ้าง
ดี ดีอยากให้เขามารีดนมบ้าง
ฮะ อะไรนะ
แต่ก็ได้เป็นนมช็อกโกแลตนะ อ่ะวันนี้ลาก่อนนะคะคุณผู้ชมขอบคุณเสื้อผ้านะคะชิตพลค่ะเครื่องประดับ Love at Pop Club ค่ะและนาดาจิวเวลรี่ค่ะ
วันนี้พวกเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเรา3แซบได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงวันนี้สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
โพลิพัทจัดให้